ย่าขา
เนี่ยค่ะหนูกินอยู่นี่แหละค่ะหนูกินอยู่โรงเรียนหนูเจอครูเป้ด้วย
เหรอ คิดถึงไหม เดี๋ยวกลับนะบอกย่าสิ
เดี๋ยวกลับนะขอกินอยู่นี่แป๊บนึง
กินอะไรบ้างบอกย่าสิ
ไข่นกกระทา นม
อืม
แค่นี้
กินจนจะหมดแล้วเหรอ พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนไหมลูก
อีกสองวัน
หยุดกี่วันนะ
สองวัน
เหรอ แล้วเมื่อกี้หนูรอป๊าป๊ากับหม่าม้าหนูทำอะไรบ้างนะ
เรียน เรียนพิเศษ
เรียนพิเศษ
ทำถูกทุกข้อเลย
ทำอะไรนะ
ทำถูกทุกข้อเลย
คุณครูสอนเหรอลูก อ๋อ
ง่ายค่ะหนูทำเอง
หนูทำเอง สุดยอดเลย เอ้า กินหมดแล้วอ่ะ ไปเอาไปทิ้งขยะนะคะ เด็กดีนะ ทิ้งขยะ ขยะอยู่ตรงไหน
หมดยังคะ
ขยะอยู่ไหนลูก
ทิ้งถังขยะนะคะ
เอาไปทิ้งขยะ